สุขอันนั้นทุกข์อันนั้นเขาเป็นเจ้าของมันไม่ได้ ถ้าไปเป็นเจ้าของมันมันก็จะทุกข์เพราะอันนั้นมันไม่แน่นอน อืมวันนี้เราชอบใจพรุ่งนี้ไม่ชอบอีกแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ย เราจะไปยึดอะไรมันทำไม มันมีมาแล้วก็รู้มันใช่ เมื่อเรารู้มันเช่นนี้ปัญหามันก็หมดไปนี่ปัญหามันก็น้อยไป อืมอาการสุขทุกข์อะไรเหล่านี้แล้วก็ไม่วิ่งกับมัน ส่วนโลกีวิสัยมันก็อยู่งั้นเรื่อยๆมาอันนี้มันมีอยู่แล้วแต่เรายังไม่เกิดมันมีอยู่แล้ว ให้เราศึกษาอย่างนี้ ไม่ว่าอืมมันจะมีอยู่ที่นี่ก็ช่างมันมันจะอยู่ที่อื่นก็ช่างมัน อย่างความสงบเนี่ย อย่างความสงบเนี่ยอยู่ในป่านี้เนี่ยมันเป็นกายวิเวกถ้าหากว่าเรามาบำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย แสวงหากายวิเวก ออกมาอยู่ในป่าโลกที่วุ่นวายออกมาอยู่ในป่า ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในป่าแล้วมันสบายแล้วก็แล้วกันแล้วมาฝึก ให้มันมีกำลังขึ้นเราจะต่อสู้ กิเลสทั้งหลายเหล่านี้เพื่อทำกำลังขึ้นมา เพื่อให้มีปัญญาพอมีกำลังพอที่จะต่อต้าน โลกคืออารมณ์ที่มันผ่าน ตาหูจมูกลิ้นกายจิตเราอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าเราหนีมาเพื่อความโง่ เราหนีมาเพื่อความฉลาด ไม่ใช่เราหนีโลกมาอันนี้เรามาศึกษาโลก ให้รู้แจ้งเพื่อเป็นโลกวิทูต่างหากนะ ไม่ใช่ว่าธรรมะ เราชอบอย่างนี้ มันก็เป็นธรรมะที่ถูกต้องแล้ว เราไม่ชอบอย่างนั้นมันก็เป็นธรรมะที่ถูกต้องแล้วไม่ใช่อย่างนั้นอืมไม่ใช่อย่างนั้นอืม ในธรรมะนี้ มันเป็นความจริงมันตัดกระแสของมันเรื่อยๆไป มันจะตรงมันจะตรงไปตรงมาเรื่อยๆมันไม่ขึ้นต่อจิตใจของใครทั้งนั้นน่ะ มีแต่ใจของบุคคลไปขึ้นต่อธรรมะอันแท้แท้จริงคือความจริง อย่างนั้นจึง อืมบวชจึงให้มีความหมายเนี่ย พอสมควร ทุกวันนี้ ดูดิโยมก็ดูที่ว่า คนทุกข์เพราะอะไร คนทุกข์เพราะไม่มีของเนี่ย ดูดิเนี่ย เนี่ยทุกข์เพราะมันไม่รวยเนี่ยเนี่ยแล้วโยมดูต่อไปว่าไอ้คนรวยนั้นมีสุขไหม มันหมดทุกข์แล้วหรือยังนี่ มันเห็นเห็นกันอยู่นี่โยมเคยเห็นไหมนี่ คือทุกข์ กับสุขนะ อืมหรือทุกข์กับรวยนะ จะมีความสบายได้ไม่ใช่ว่ามันขึ้นต่ออะไรมันขึ้นต่อความเห็นถูกเท่านั้น ถ้าเรายังมีความเห็นผิดอยู่ให้มันจะเป็นมหาเศรษฐีมันก็ทุกข์ นะอ่ามันจะเป็นคนไม่มีมันก็ทุกข์คล้ายๆกับตายเนี่ย ตายมันขึ้นต่อใคร มันขึ้นต่อคนแก่เด็ก หรือคน
ทุกวัย
มัน ใช่เนี่ยมันคนละอย่างกัน มันคนละอย่างกัน เด็กก็ช่างมันคนแก่ก็ตามมันมันคนละอย่างกัน แก่มันก็ตายได้เป็นเด็กมันก็ตายได้ คนจนมันก็ทุกข์ได้ไอ้คนรวยมันก็ทุกข์ได้เนี่ย มันเป็นเช่นนั้นไม่ใช่ว่าเด็กไม่ตายง่ายแก่ก็ตายเร็ว นี่โดยปริยายอย่างเนี้ย อืมอันนี้มันเป็นของไม่แน่เหมือนกันนี่
แต่ความทุกข์มันแตกต่างกันเท่านั้น
ใช่อืมมันทุกข์แตกต่างกันเช่นว่า เช่นว่าไอ้ไอ้ก้อนนี้มันเป็นก้อนหินธรรมดานะ ขนาดโยมก็แบกเต็มแรงของโยมเลยนะ โอ้ยหนัก ถ้าจะมาเออแบกนี่ไปส่งที่นวัดเนี่ยนะโอ้ยผมเอาไปไม่ไหวแล้วนะ นะถ้าว่าเป็นก้อนเพชรขนาดนี้โยมแบกออกจากวัดเอาไปเถอะ นะ อันนั้นก็ทุกข์พอสมควรเลยแต่ว่าโยมชอบใจ นะ โยมจะอุตส่าห์แบกเลย ใครแบกได้ก็แบกเอาเถอะก้อนเพชรก้อนนี้แม่โยมจะจองเอาคนเดียวเลยนะแบกไปจนกว่ามันหลังจะหักจะพังจะแบก ทุกข์ไหม ทุกข์แต่ว่ามันพอใจที่จะต้องทำ นี่ ถ้าอะไรอะไรที่เราไม่ชอบแล้วไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เนี่ยสักห้าหกกิโลนี่โยมก็ไม่ ไม่ก็ไม่ต้องการไหมผมหนักผมอะไรต่ออะไร ถ้าว่าเป็นก้อนเพชรนะโยมเอานี่นะ โยมจะไม่เรียกใครมาช่วยมันจะแบ่ง มันจะเป็นมีส่วนแบ่ง แต่ว่ามันหนักเท่ากัน ความทุกข์มันจะหน้าหน้าความทุกข์มันจะจะต่างกัน ต่างกันนี่เพราะว่า ก้อนเพชรกับก้อนหินธรรมดานั่นนะอืม น้ำหนักมันก็เท่ากันแหละแต่ธรรมชาตินั้นเอาของไปใส่เข้าในที่นั่นนะใส่ก้อนเพชรนั่นนะ อันหนึ่งเอาไปใส่ไปในธรรมชาติไปใส่ไปในก้อนหินมันต่างกัน มันเป็นเช่นนั้น น้ำหนักเท่ากันแต่ว่ามันมันหนักกว่ากัน เพราะมันเป็นที่จิตของโยม ก้อนหินมันไม่มีราคาไอ้ก้อนเพชรมันมีราคาโยมก็ชอบนะ หนักก็ทน
มันอยู่ที่จิตไปปรุงรับใช่ไหม
ใช่ ไปยึดมันอุปทานมั่นหมายมันอืม อืม แต่ของชอบใจก็อยากได้มากๆเขาไม่ชอบใจฮะนิดหน่อยก็ฮะยาวให้ผมมากเลย ทำไมล่ะนั่นก็เป็นอย่างนี้เรื่องของธรรมดาหรือธรรมชาติของมันก็เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นท่านจึงมาพิจารณาอันนี้ อืม คือว่ามันปลุก จิตใจของเราให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนจากสภาพอันนั้น ทิฏฐิของคนเรานี่มันก็ เอาออกยากเหมือนกันนะ นะเอาออกยาก อืม เช่นพูดง่ายๆว่าโยม กำลังสร้างบ้าน สวยเสร็จมาสัก ประมาณสักเดือนหนึ่งกำลังขึ้นอยู่ แต่มีพระ มีพระเดินไปหรือมีใครเดินไป โยมบ้านหลังนี้รื้อเถอะ โยมก็นึกว่า เขาจะพูดล้อเล่น นะ ท่านก็ชวนบ้านหลังนี้รื้อเถอะทำไมมันไม่ใช่ของเราคือมันทิ้ง โยมก็จะเฉยอยู่ จนกว่าไอ้ไอ้คนคนนี้น่ะจะให้เหตุผลในโยมรื้อบ้านหลังนี้จะหาคนอย่างไรมา มาพูดให้โยมเข้าใจ จนมีศรัทธารื้อบ้านหลังนี้ได้ นี่ นี่ทิฏฐิมานะของคนนี้มันยิ่งกว่านั้นอีก อืมหลายกับหลายกันมันก็ยังไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเท่านั้นน่ะมันยึดมันมั่นนะ อืมนะ ฉะนั้นทิฏฐิทิฏฐิมานะของคนเนี่ย มันเป็นของยากระเบิดภูเขาลูกโตๆมันก็เร็วกว่า